ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ คนแก่เด็กขี้ดื้อ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นคนแก่เด็กขี้ดื้อแล้วนะครับ นะตอนนี้เรากำลัง มาถึง อำเภอ เมืองบึงโขงหลงตอนนี้เรากำลัง นะจะเข้าสู่ทางเข้าเมือง ซึ่งจะเป็น เราจะมองเห็นเทือกเขา ภูลังกานะครับเป็น ภูเทือกเขา ที่มีอุทยานแห่งชาตินะครับภูลังกาที่เรามองเห็นอยู่ไกลๆด้านโน้นนะครับ ซึ่งก็มีถ้ำนาคา Amazing ถ้ำนาคา ซึ่งเป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอเมืองบึงโขงหลงนะครับแล้วก็ของบึงกาฬที่เป็นที่รู้จักลือชื่อเดี๋ยวนี้ว่าไปทั่วโลกทั่วประเทศไทยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาชมบรรยากาศ บริเวณ ริมบึงโขงหลง นะครับที่อยู่ตรง สวนสาธารณะ บึงโขงหลงนะครับ ก็เป็นความโชคดีเราได้ชิม รสชาติของภาพวิวในเวลานี้นะครับเรามองจากหอคอยในสวนสาธารณะ ตรงนี้ก็ได้เห็นจุดชมวิวที่สวยงามจริงๆครับได้มาถึงบึงโขงหลงจริงๆนะครับตัวนี้ก็คือบึงโขงหลงซึ่งแต่ก่อนนี้เคยเป็นเมืองที่ ด้านในของสวนสาธารณะก็จะเป็นป่า ทึบเลยนะครับมีต้นไม้เยอะ ดูดีครับ ก็มองจากหอคอยฝั่งด้านใน นะครับก็ ร่มเย็นเขียวชอุ่มครับนะครับด้วยอันนี้ก็ ส่วนหนึ่ง ผู้ใด บ่เคยมาขึ้นมายืนบนหอคอยนะครับ จะเห็นชัดเห็นเจนมาก ครับ สิ่ง ตรงนี้คือลาน แปดเทพพญานาคนะครับก็มีหุ่นพญานาค ที่ถูกจัดตั้งเรียงวางไว้ตรงนี้นะครับเป็นแปดเทพนะครับตรง ริมบึงนะครับของ สวนสาธารณะ บึงริมบึงโขงหลงอันนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ น่าสนใจน่ามา ชมนะครับ ก็มีพญานาคประจำวัน วันจันทร์วันอังคารจนถึงนู่นวันอาทิตย์ นะครับ ตรงนี้ก็ได้ ชมในการมาเที่ยว บึงโขงหลงนะครับมันก็เป็นสวนสาธารณะ ที่นะเป็น walking street หรือว่า food street ตอนนี้เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ก็เลย ยกเลิกกันไปก่อนตอนนานมาแล้วก็คึกคัก นะครับตอนเย็นจะมีอาหารการกิน ตอนนี้ยังไม่มีในอนาคตอาจจะนะปรับปรุงแก้ไขและเพิ่มเติมให้มีขึ้นนะครับก็เป็นบริเวณท่าเรือ นะครับที่ นักท่องเที่ยวจะนั่งเรือ อันนี้เป็นแค่ท่าเรือ อยู่แถวสวนสาธารณะแต่ว่าท่าเรือแบบนี้จะมี มากมายก่ายกองตามริม บึงใช่ไหมครับนะตามริมบึงนี้เรือนี้จะพาเราไปที่เกาะดอนโพที่อยู่กลางน้ำ ที่มีศาลเจ้าปู่อือหรือนาคราชอยู่ซึ่งคนก็จะไปเซ่นไหว้หรือบวงสรวงคนที่มาเที่ยวบึงโขงหลงนี่นะครับ ก็จะต้อง ขึ้นเรือนะครับไปกราบไหว้หรือบวงสรวงศาลเจ้าปู่อือลือที่เกาะแห่งนี้เกือบทุกคนที่มานะครับ อันนี้ก็คือเป็นร้านอาหารที่ค่อนข้างจะมีระดับนะครับริมหาดอันนี้ ก็โอเคดู เป็นร้านอาหารตรงนี้ครับตั้งอยู่ในริมบึงพอดีพอดีบรรยากาศดีนะครับนั่งกินอาหารแซ่บๆก็ได้มองวิว บึงโขงหลง วิวธรรมชาติ และวิว เทือกเขาภูลังกาที่อยู่ไกลๆ สนุกไหมครับ สนุกมากเลยน่านั่งจังเลยตรงนี้ ฮะ <laughs> น่านั่งมากเลยนี่ทำงานที่ร้านนี้หรือว่าเป็นลูกค้า ฮะเป็นลูกค้ายังมานั่งที่นี่เห็นไหมอ่ะโชคดีขนาดไหน นั่งไปกินลมชมวิว ชมบรรยากาศบึงโขงหลงภูเขาต้นไม้ น่าอิจฉาคนที่อยู่ที่นี่ เที่ยว
มาจากสกลนคร
มาสกลนครก็ยังมาที่นี่เลยนะครับ แล้วเราจะไม่มาได้ยังไง พูดไปแล้วต้องเต้นไปใช่ไหมครับ <laughs> โอเคมาเที่ยวแล้วต้องเต้นนี่ลูกค้ามาจากสกลนคร <laughs> เต้นไปเลยครับขอบคุณมากครับ กินให้อร่อยนะครับ เที่ยวให้สนุกขึ้นถ้ำนาคายังครับ
กันค่ะ
ขึ้นหรือยัง
เลยค่ะ ยังไม่ได้ไปไปหรือยังคะ
ไปมา10เที่ยวแล้ว
โอ้ยเลิศ
ไปนะมา50เที่ยวนะ
ไหนคะนี่
มา50เที่ยว อยู่แถวเซกาอยู่บึงกาฬนู่นแหละครับ สวัสดีครับยินดีที่เจอกันครับสวัสดีครับ ตรงข้ามหรืออีกฝั่งหนึ่งของหาดคำสมบูรณ์นี้นะครับ ก็จะมีร้านอาหารที่อยู่ในริมน้ำริมบึงเนี่ยเรียงรายกัน เต็มไปหมดนะครับฝั่งนี้ก็สวยและมองเห็นวิวได้ชัดเจนทีเดียวเลยครับ ตอนนี้เราจะกำลังจะตรงไป ชมหาดคำสมบูรณ์ ซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝั่งโน้นจะมี ชายหาดนะครับ และมีกิจกรรมเครื่องเล่น กีฬาในน้ำที่คนมาทานอาหาร แล้วก็ได้สนุกสนานกับการ เล่น กีฬาในน้ำเพื่อแต่ทางนี้ไม่มีหาด แต่ก็มีวิวที่สวย ริมบรรยากาศถนน ริมบึงแถวนี้ก็จะเปลี่ยน ภาพลักษณ์ไปหมดเลยครับ มี รีสอร์ทเกสต์เฮาส์คาเฟ่แล้วก็โรงแรม สวยๆยังมีร้านอาหารที่เรียงรายเต็มไปหมดทางฝั่งตรงข้าม หาดคำสมบูรณ์ นะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันครับ นะครับ ตอนนี้เราจะไปดูตรงที่เป็นหาดคำสมบูรณ์ที่ใครๆก็รู้ได้ยินทั่วไปแล้วก็มากัน ถ้าใครไม่ได้มาก็ถือว่า มาหาไม่ถึง <laughs> บึงโขงหลง <laughs> นะ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะครับนะแต่ก็มาให้มันเห็นว่า หาดคำสมบูรณ์นี้ <laughs> ลักษณะเป็นยังไงนะครับ จุดตรงนี้คือ ส่วนสำคัญ ส่วนหนึ่งของ หาดคำสมบูรณ์นะครับ ที่เราจะมองเห็น บึงของหลง อย่างชัดเจนแล้วก็เห็นเทือกเขา ภูลังกาที่อยู่อีกฝั่งโน้นก็เป็น ให้วิวทิวทัศน์ที่สดชื่นแจ่มใส นะครับ เราจะไปดู ส่วนหนึ่งของร้านอาหารที่เรียงรายไปตาม ริมบึงทางนี้นะครับ เรียกว่าภาษาอังกฤษว่า magical <laughs> น่าดูและมีมนต์ขลังนะครับ It's magical นะครับ บรรยากาศทั่วไปของร้านอาหาร ที่เรียงรายเต็มไปในหาดคำสมบูรณ์ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีผู้มีคน ถือว่าอาจจะยังเป็น เทศกาลที่ <coughs> ยังไม่ใช่เทศกาลท่องเที่ยวทีเดียว เพราะว่าถ้ำนาคาเพิ่งเปิดไปวันที่ 1 เดือนมิถุนายนนี้ เพราะว่าเดือนพฤษภาคมทั้งเดือนเนี่ยนะครับถ้ำนาคาถูกปิดเพื่อที่จะ บูรณะธรรมชาติแวดล้อมนะครับ ให้ฟื้นตัวเพราะว่าคนมาเที่ยวมาก ตอนนี้คนก็เพิ่งมา ก็จะเห็นว่าบรรยากาศหลายแห่ง ตอนนี้ร้านอาหารยังว่างเปล่าและเงียบเหงาอยู่ <laughs> นะครับตรงนี้หาดคำสมบูรณ์ เราก็จะเห็นมีตัวหาดตัวทรายหาดแต่อย่าไปดูแล้วนี่นะครับ ในภาคอีสานเราตรงนี้ก็มองให้เป็นหาด บางแสนพัทยา หรือหัวหินนะครับตรงนี้ก็ มีการเล่นน้ำ fast boat เรือเร็วนะครับ banana boat อะไรพวกนี้ อยู่ในหาดคำสมบูรณ์นี้นะก็เหมือนกับทะเลน้อยๆนี่แหละครับนะเป็นทะเลสาบบึงของหลงนี่แหละ นะก็ได้เห็นภาพวิวทิวทัศน์ที่ ค่อนข้างจะเป็นไง <laughs> ตื่นตาตื่นใจ ตอนนี้เราจะไปดูศาลปู่อือลือนาคราชที่อยู่ในเมืองอันนี้หน่อยครับ หลังจากมาตรงนี้ยังไงก็ตามนะครับบึงโขงหลงเป็นอำเภอที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นผิดหูผิดตา มีร้านอาหารรีสอร์ทโรงแรมเกสต์เฮาส์ต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย เพราะว่าเมืองนี้เป็นด่านที่จะนำไปสู่สถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังของจังหวัดบึงกาฬเช่นถ้ำนาคาก็อยู่ห่างจากนี้ประมาณ 5-6 กิโลเองนะครับ มีน้ำตกตาดวิมานทิพย์น้ำตกตาดกินนารีนะครับก็ยังมีที่ท่องเที่ยวต่างๆมากมายนะครับบึงจุดสำคัญของการท่องเที่ยววันนี้นะครับ ที่เราได้มาชมบรรยากาศบึงโขงหลงนี่ก็คือวัดเจ้าปู่สุริยวงศ์ชัยนาคราชราชา หรือปู่อือลือนาคราชตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะครับ จะผ่านไปตรงนี้ไม่ได้คือจะต้องมาบวงสรวงกราบไหว้นะครับนะตรงนี้ใครๆก็มานะครับ เพราะงั้นจุดนี้ก็ทัศนียภาพโดยรอบก็จะมีอาศาลาหรือว่าพาวิเลียนตั้งอยู่ทางโน้นนะครับ แต่ตัวศาลเจ้านี่นะครับของปู่อือลือนาคราชอยู่ในจุดนี้ครับแถวบริเวณรอบนอกก็จะเป็นแผงลอยขายพวกเนี่ยเครื่องบายสีต่างๆที่ทำด้วยใบกล้วยดอกดาวเรืองอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยสามารถที่จะซื้อเข้าไปกราบไหว้หรือบวงสรวงเจ้าปู่อือลือนาคราชได้ครับเรากำลังเข้าไปใกล้ตัวเจ้าศาลปู่อือลือนาคราชนะครับ คือในจุดนี้คนก็ขอพรอะไรต่างๆนะครับบรรยากาศข้างในก็เป็นแบบนี้ในวันหยุดทั่วๆไปเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามากราบไหว้เต็มไปหมดเลยนะครับ เราจะเห็นพวกแจกันพุ่มผ่านพุ่มดอกไม้ของเซ่นไหว้ต่างๆวันนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายของการมาชมบรรยากาศอำเภอเมืองของหลงนะครับ ที่กำลังเป็นที่รู้จักของจังหวัดบึงกาฬซึ่งมีสถานที่ท่องเที่ยวแวดล้อมเต็มไปหมดเลยนะครับ จุดนี้เป็นจุดท้ายก็ขอบคุณมากครับที่ตามคนแก่เด็กเด็กขี้ดื้อนะครับมาชมมาเที่ยวกันต่อตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็หิวท้องมันฮ้องจอกๆเลยนะครับนี่ถ่ายไปถ่ายมาไม่ได้กินข้าวกินน้ำที่ว่าเป็นลมซ้ำซะบอกก็ขอกินข้าวกินน้ำกันนะครับเด้อแล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณที่ตามมาก็กดไลค์ให้แน่นะครับกดแชร์ก็แห่งดีกดติดตามนะครับเด้อวันนี้ก็สวัสดีครับ